โอ้ยมาแล้วลูกจ๋า <laughs> ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โอ้ยมายังไงจ๊ะโป้งมา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้ม <laughs> มาโอเคเพื่อนครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะเกมของ Rabbit Fortune Rabbit ของเรากระต่ายโดดดุกดุกมาโอเคมาจัดกันดีกว่าเพื่อนไม่รอเช้าวันนี้ถึงวันที่สามห้าเจ็ดนะเพื่อนเวทติดมาวันนี้เปิดมาก็สวยเลยพี่น้องเอ้ยเฮ้ยให้มาหนึ่งพันโอ้ my god พระเจ้าจอมมันจะมาใส่เบ็ดสามสิบไป กระต่ายน้อยคอยรัก กระต่ายตื่นโตมโดดไม่โดดก็โดดไปเลยเบ็ดสามสิบโอเคขึ้นยานไปพี่น้องฮึบฮึบ up and down กลับมา up and down มีอะไรจะเข้าฟรีไปก่อนอกหักซ้ำซ้ำก็เจ็บมาซ้ำซ้อนกับความพ่ายแพ้ลองนี้มาเท่าไหร่พี่บ่าวสองพันยี่ห้าโอ้ยเป็นสามสิบเฮ้ย ขอหนักๆเลยบ่ขอหนักๆเลยบ่อุ้ยมาดีไม่กระต่ายตื่นกระต่ายน้อยขอให้รักต้องได้ห้าตัวนะครับ ถ้าสี่บ่ได้เด้อ ต้องห้าเท่านั้นเด้อ ต้องมาห้าช่องนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าแถมหน่อยเพื่อน แถมหน่อยแล้วโอเคแถมมาให้ไหร่สามร้อยสวยงามเพื่อนดอกนี้มาสามพันหนึ่งร้อยว้าวไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไป ใส่เบ็ดห้าสิบโป้งปังกระมังซักผ้าไปเพื่อนโป้งปังโดนอีกหนึ่งดอกนอนไปเลยเอ๊บยังไม่ขึ้นอะยังไม่ขึ้นโอ้ยกับแถมอะยังไม่ขึ้นใช่ไหมขออีกหนึ่งดอกขึ้นไปเลยจ้าเฮ้ยมันขึ้นดีแท้วะโอ้เรือเชื่อโอ้กระต่ายมันเกิดอย่างขึ้นจ้าลองไปก่อนเลยแรงดิแรงดิเอ้ยอย่าเว้าดิเพื่อนรัก ขออีกเพื่อนอย่าเว้านะโมวารัตบัตไตปฏิเทเทมายังไม่จ่ายแพงเลยอะจ่ายถูกๆนะอปัตยาปฏิเททีทีอปัตติโทอปฏิกีกีขอแพงๆหน่อย โอเคไม่ไม่ให้กูสองหนขอสักสามพันเพื่อนมีบอมีบอตั้งโอ้ยไม่จ่ายมาแพงเลยอะจ่ายก็ถูกอะไรอะนะ ไม่จริงไม่จ่ายแพงครับเพราะไหร่สองพันสองมาได้เวลาแล้วเข้าแถวมาเล่ามาเรียน ไป เบ็ดร้อยของเราต้องออกโล่งโล่งโอ้ยร้อยก็ว่าวไหวเพื่อนขอสองร้อยแล้วกันเอาดอกเดียวไม่อยู่ขออีกสักดอกแล้วกันอุ้ยดอกนี้มาเลยครับผมโอ้ไม่ได้อุ้ยมาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โอ้ยมายังไงจ๊ะโป้งมาสองหมื่นหนึ่งเลยเนาะกูเลิกเลยครับผมเป็นสองร้อยโอเคเพื่อนครับวันนี้เราที่บ้านสองหมื่นเจ็ดสำหรับกระต่ายโดดนุกๆของเราเพื่อนจอบเพื่อนเลยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกดติดตามกันด้วยนะครับผมอยากดูยังไงก็ขอนเข้ามาได้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย.